สองให้ มีน้ำดำถ้ามีน้ำสีดำมือถ้ามีน้ำก็สีดำว่ะ
ถ้าไปดำยามได้จังหวะแล้วไว้เด้อ
โอ้ยจ้างนะยายจ้างนะ
จ้างเอาบ่
อืม
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ทุกสิ่งทุกบอกทุกท่านพี่น้องกับช่องซัดใจคือเก่าพี่น้อง
พ่อก็ส่องสอดจ่อยพี่น้องมื้อนี้
แม่น
ไก่
มื้อนี้ฮักกับบุกเทิงเพื่อนพี่น้อง
บุกถึงเฮือนบ่าวไก่มื้อนี้
บ่อ้ำเนี่ยคือเซลนี่
มันโซ่เฮ้ย
เอา
มากัดมัน
โอ้ย
ชิคเก้น
สเก็ตพี่น้อง
ไหนเนาะ
เออ
งอกปั๊บ
แก้อยู่
อืม
อืม
ขอบใจทอดจ่อยพี่น้องที่มาทักทายถึงฮอดบ้านเพื่อนๆมื้อนี้
สอง แม่น้าเฮือน มาซัก
นางมานี่นางเอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งเนาะนะ
แม่
เออ Facebook นางไปสร้างห้อง
สร้างห้องต้อง
สร้างห้องกลุ่มแล้วที่นี่แหละ มันโทรออกก็บ่ได้เลยเว้ยเลยนะ
อ่ะคือตอนนี้โทษข่าวตัวนั้นกับไรอืมตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่ะเป็นยังผมมาเบิ่ง
เออ
Facebook ว่าเอ้ามันก็เป็นฮุกสองสองเพจเอ้า
เราสร้างกลุ่มเนาะ
สร้างกลุ่มไปแล้วนะครับลงเก็ตไปกดในใจ มาพาคุณตบมันมาพาผัว
บ่ฮะฟ้ากับยามันมันบ่ มันนั่นเฮาเฮ็ดสูงไว้ทั้งนั้น
อืม ถ้าเอาสู้ๆแล้วจะจำต่ำแล้วก็ได้
อืม
เรื่องเองน่ะเปียกเบิดอืม
ถ้ามียังบ่เห็นนะ
เห็นอยู่
เห็นบ่
ค่ายมือกับบ่ได้เป็นไรพี่น้อง ที่ครึ่งคน น้องลิ้นแท็กมาใส่ นั่นคือพ่อข้างเนาะ ถ้ายิงคือกัน ตอนนั้นอากาศเย็นๆพี่น้อง
ผู้เฒ่า
หากหากกันอากาศสองตาภายในดำดอกและถ้าฝนตกสีดำ
เก่งเนาะ
ดูนะนี่หรือผู้เฒ่าบ่อยู่ซื่อ
แบบกันในเฮือนคือการหักกระเต็งอืมอยู่ซื่อเจ้ากับปนน้อยปนน้อยปนน้อยอยู่ในห้องเขาเฮ็ด
แบบกันในเฮือน
เฮ็ดอิหยังกูกะกูกะหนัวไก่มันมามาซ้ำมาซ้ำบ่มันเพิ่น
หากเรายังย่างอันนั้นไว้ยังหันกว่าเด้แม่ตัวนะ
โอ้แล้วมือกันแล้วก็ล้มได้
ย่างย่างหันก็มีใหญ่อยู่
แล้วมือแล้วก็ล้มไปเอาล้มมาห้ามห้ามบ่เห็นดอก สองเทื่อได้ล้มนะอืมบางคนตัวมันมันหมื่นพี่น้อง จอยนั่นเห็นคนกล้วยมันแล้วนะ
เออใหญ่เอาอย่างไร
โอ้ยหามันบ่พังเราบ่พังได้อะ
แถวเฮือน ขอโทษแล้วพี่น้องเฮาโอเค นอนนะกันเลยเนาะ
แต่ว่าเคยหัวหน้า ตบ ประมาณสองหมื่นปลายเนาะแม่นบ่ คนครัว
อืม
มันตกสองหมื่นปลายจะสิแล้วบ่พี่น้องของน้ำคนครัวเทพื้น
สองหมื่นบาทกับ
แม่น
ที่สามหมื่นนั่นแหละแบบเผื่อกันไว้
แม่
พันมีงบนะ
มีเงินพี่น้อง
ประมาณพัน
สองหมื่นก็ได้แบบว่าสามสามหมื่นก็ได้ พอพอเดียวเนาะ
อืม
มันเสร็จแล้วเบิดน้ำ ถ้าสองหมื่นมันสิบ่พอแล้วพี่น้องมันจะค่าอิฐค่าเหล็กค่าปูนค่าหยัง หลายอย่างเอ้ย เพื่อก็เพื่อสาวพี่น้อง ไปสิสร้างเสาอีกสี่ต้นเนาะ ข้าวคนครัวอีก
อืม
บริสี่ต้นพอดีเลยเฮ็ด ถ้ามีถ้ามีหนุกพอสักเดียวนะ ไปเช็ดหน้าบ้านอีก ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนเว้ย เริ่มฮ้อนแล้ว
โอ้ยเอกนอนหักก็ตื่นตื่นมาก็มาสนะสตาก็มา
ผมก็สายย่างกันนี่บ่ได้บ่ได้ย้านเปียก
มันเริ่มยาว
บ่ได้ย้านเปียกหูเฮานี่
เอ่อฮันเตอร์อะ เขาก็หาไปนะนำไปอีกนอนนอนจะเป็นนอนหมดนะ
อากาศดี
แกพื้นตะโครไปนะกันนอนม้วนม้วนนะมันเย็น เย็นจ้วยจ้วย กี่เขาเช้าเขาจะแบบขาวนะโอ้ย ผมแบบ ไอ้ซีนแบบนี้แหละสวยงามนะลายดอกไม้นะ
อืม
อืมว่าเป็นแบบนี้มันกับเพื่อนว่าอยู่แบบนี้นะแต่ห้าเสร็จขมือได้ทูขมือ แต่เขามีวิอากับไปทางใหม่ฮะกับไปทู แต่ห้าอยู่เขาก็ทู
เออ เดี๋ยวเที่ยวอันของแซมให้อยู่ของ
นะ เพื่อเอาของหมักพี่น้อง ปลาหักสี่นาทีแต่เฮิงเลย เมยตัวแซงขึ้นอยู่
อืม
ฮะ
อืม
แม่นว่า
อืมเป็น
เอามาซื้อไปได้
ของใหม่
พี่น้อง ของหมักใหม่เลย
<laughs>
ของหมักให้เพิ่ม แต่แบบกินมือแรง
เออแพงมากินมื้อแลง ต้องแพงเนาะกินโลด
ยังออกเตะบ่ เดี๋ยวห้าพันมันคือว่าว่าห้า ห้าซื้อเลขสามตัวว่า เลขแม่กระเบื้อกับเลขอันนั้น เลข แมวป่าตื่นมาว่า พามาพระถึกแล้วถึงว่า มีพระถึกเลยโอ้ยแต่เป็นความพันกลัว
อืมเป็นความฝัน
แมน
ฝันแม่งกระเบื้อบ่
เออแม่กระเบื้อกับแมวป่าพอตื่นมาเอ้า
ยายได้มักซื้อเลขบอกยายฟัง
เออ
ยาย
ยาย ซื้อแม่แม่กระเบื้อนี่
เจ้าจ่อยฝันเห็นแม่งกระเบื้อ
แม่กระเบื้อ
ฝันมาถึงเลขแม่งกระเบื้อ
ผ่านพี่น้องโอ้ดาวปัจจุบันนี่แหล้วเออ ฮะ ผ่านคืนแน่ มันเป็นเรื่องอย่างเนาะ
แม่งกระเบื้อกับยังกับแมวบ่
เมียป่าพี่น้อง ต้องเป็นอย่างเดิมมันแน่ครับครับเผื่อมันออกเลย เมื่อแล้วเนาะมือขึ้นเฮือนมือแต่แล้วว่าปนอนในห้องเนาะ เก็บไปตายตายตีนเนาะตื่นมาว่าไม่ให้เก็บคือเห็นออกคือเห็นพายคือเห็นเธอ เออ
มันแม่งกระเบื้องกระบอกขึ้นเนี่ยป่า
เอาฟันทั้งสองอย่าง
สองอย่างนะยาย
ฟันทั้งสองอย่าง
อืม
แม่งกระเบื้อทั้งอันแมวป่า
แต่หน้าบ่เคยถือดอกอืม
ซื้อรถไปใหญ่คู่ละพันบาท
โอ้ย
โอ้ยหูละพันสี่กับกูยังสิบ่มี
พูดละพันกี่ก็ได้ แต่มันเทกับชนะก็ซื้อฮะ ซื้อหูกาสรุปปรมาได้ ปลานอนก็คือน่ะปวดหัวนะอืมเฮ็ดเวียกหนักนะ หิมเขา คุ้มๆคือตายว่ะ
มันบวมนะเอาขุดมาขุดมาข้างใน
เออ เออว่าเดี๋ยว เรามันไม่หักเห็นนะหักเป็นดาว ก้อยแซ่บก้อยแซ่บได้ครับ
อะไร
มันไม้ดอกหมากไม้นั่นแหละนี่
เออ
แซ่บได้พี่น้องพี่น้องเคยกินบ่ ก้อยซื้อก็ยังใส่นะ
เอาใส่น้ำเกลือไปเลย
ฮะ
<coughs> ใส่น้ำเกลือไปแล้วถุงหนึ่งนะ
เนี่ย
ถุงใหญ่เขาใส่น้ำเกลือไปแล้วยังเมื่อยอยู่
อีเตี้ยบ้างมาหาชอบบ่ไม่ ห้องมาเด้อพี่น้องเด้อ มาแม่เอออีหนามึงนี่ ข้าวเกลือมันคือบ่กิน มึงไหลมายำเนาะ เออแล้วก็เป็นไหลวะ
อืม
ถ้านอนเมียหันได้นะ แม่แต่แล้วเขาคอยใส่ แบบเอาไปหาหมอว่าเลือดมีลูกไก่กับลวดลวดอืมตาย แม่นเฮือนของที่ว่าเขาคอยไปตำเมียว่า เบิ่งด้านล่างมี มีกระดูกไก่กับอืม
แม่เจ้านะ
กับลวด
เออ
อืม แต่หมอปลาเออเอาออกมามีลวดหมดเป็นหมดเป็นหมดอืมก็เอ็นละตายอะส่งมาเลย
เออ
ดูไก่กับกับลวดกับเออ นั่นที่ไหน
แปด
ไอ้ แหละอัศที่พ่อ
อืม
แหละมีแต่เล็กลวดคายออกมาทางไหนก็เคยเห็น
เออ
อ้าวพวกนี้ได้ไปงานหมู่กัน มันกองผัวนะ คนแข็งหมอมีคนอ่อนมันตำชื่อเจ้า
เออ
ก็ไม่น้อย
เอาเรื่องอันพี่น้องเอ้ยเรื่องเรื่องเขาเจ้าใส่ ร่องคอง เอ่อแม่สาวจ่อยตอนไปเฮ็ดเวียก
เลี้ยงหมู
อยู่อยู่ไทยเนาะ
ลงแค่ไทย
เออก็ กับคน
มี
เขมรพี่น้องเนาะก็บ่ได้ว่า
มา
ว่าบ่ได้ว่าพาดพิงแบบคอมเมนต์แบบสวนเด้อพี่น้องเด้อแบบเว้าให้ฟังซื่อๆเนาะ
บ่มี แม่
เอ่อแบบว่าเพิ่นอยากลองของเขาเจ้าอยากลองของแนวใดบ่รู้กัน
แม่นอืม
เอ่อแบบตำปัวน่ะออกมาน่ะ ในหลังน่ะมีแต่มีกระดูกไก่กับลวดพี่น้องเอ้ย ในหลังแม่สาวจ่อย
เล็กลวดอะพี่น้อง
อันนี้เป็นก็เป็นเชื่อความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ
ขีด ขีด ขีดแล้วขีดแล้วเข้าใส่คอแล้วก็โชว์มาเลยแล้วก็เจ็บไว้เอ็นแล้วตายมือแล้วก็จับยังบ่ได้ขาแล้วก็ลอยเอ็นก็ถือเลย อืม
อืม
ไปไปว่าไปปวดหมอว่าเอ็นแล้วตายสิพี่น้องเอ็นสักเอ็นบ่ขึ้นมาแล้วว่าซั่นเป็นต้อง
อืม
ติดการเลยว่าซั่น เบิ่งไปแล้วพี่น้องเห็นได้ แล้วเมื่อกาเธอเกิดก็บ่ได้พี่น้องเธอเกิดก็เหี่ยตีน บ่ฮู้ซะบ่ฮู้ซะว่าว่าเกิดเหี่ยตีนเออบ่ฮู้
เริ่มเหี้ย เออ
ความมันไหลเด้อพี่น้อง แบบว่าเอ็นตายซั่นซะ คือหามื่นตีนนี่แล้วนี่ นั่งซื้อเนาะนั่งก็นั่งจักสี่ชั่วโมงห้วยถ้าย่างไปแล้วมันสิว่าเออๆๆเจ็บอืม เมื่อสองเทื่อนั่งเป็นสองเทื่อพี่น้องเนาะนั่งรถเนาะอืม ห้วยอาคาเต็งกะในทั้งห้วย อ้าวกูคือปวดขาว่ะอืม ถ้าลุกก็ลุกบ่ได้บัดเนาะเอ็นมันจ่องในกับมึนขามันจ่องเข้าไปว่าเออห้วย เขามันเป็นหยังเขาว่าอืม
เออ
กูมึนขาว่าซั่นมันคือดังห้องดังซั่น แต่หาเอาหาเอามาขี้ใส่ให้ใครแหน่ได้
เออ
อืมไอ้หินเต็งใครแหน่ได้ มึนยากมาเลย
เออ
อืม วิธีเฮ็ดพี่น้อง
แม่นบ่
อือ
เอาจะปล่อยมันเซาเองนะ
นะ
คันมึนตีนน่ะปล่อยมันเซาเอง
เอ้ยมันบ่ได้ภาษาง่ายต้องเอามาขี้หินพี่น้องเต็งเต็งตีนน่ะใครแหน่ได้ มึนยื้อมาคือเก่า คือฝนสิตกบ่
มันคึม
อืม อ่าโทษแกน้ำมันเนาะ
ก่อนจะสื่อเนาะเนี่ย
ได้ยังในมือน่ะ
มัน
ติดเตอร์ติดแพ้
เป็นมือเป็นหยัง
เออ
โลกาเลยอันอันน่ะเสีย
เออ
ที่แม่นมันหลุแล้วจะเอาไปติดใส่ที่ไปโลกาซอยเศร้า
ปีเตอร์ว่าซั่นปีเตอร์ติดแผล
เออ
ว่าบ่เป็น
<laughs>
ไปโลกาซอยเศร้าก่อนว่ะ
เออ
นี่ได้
<coughs> สิเตอร์ ท่านก็รถลายรถเที่ยวหลายเนาะ
อืม ยามหน้าเนาะ
อ่ะเขานำนำใส่นะ
นี่หน้านี่นะ ฝาแดงน่ะ
เออนะครับว่า
เออ
หาแนวผมดู
อืมเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ
อืม ยายเอาไปขายแหกห้อนแล้วนะไปค้างว่านะ ตังนะ
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปเลยพี่น้อง มอสำเนียงเขาเราไปคลิปพี่น้อง
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ฝากติดตามช่องสาวจ่อยพี่น้องกดไลค์กดแชร์
ฝากติดตามช่องบ่าวไก่นำเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตามช่องบ่าวไก่พี่น้องเอาพ่อใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีไปเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย แสบตาเลยเบิ่ง